หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ แปดจุดสามหก ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกสองเจ็ดจุดหกหนึ่ง แนวรับจะเป็นตรงนี้นะ หนึ่งหกศูนย์สองจุดสามแปด ครับ แนวต้านก็จะเป็น หนึ่งหกห้าแปดจุดศูนย์แปด ครับ ไปดู Time Frame สิบห้า นาทีนะ ที่เราวางไว้ตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยครับ ตัวที่หนึ่ง ยู วี
ยู วี ราคา สี่บาทห้าสิบสตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบ สตางค์ค่ะ
แท่งไหนล่ะลูก เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว ยู วี สายนะ วันนี้ถือว่าสายครับ หล่นลงมาก่อนที่ สี่บาทสามสิบ ครับแล้วไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่จุดห้าศูนย์ แล้วไม่ตกมี สอง แท่งใหญ่เข้าเก็บ ก็น่าสนใจครับว่า สอง แท่งเนี่ยมันจะมีจำนวนเท่าไหร่ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่าเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีมีแท่งเขียวเข้าเก็บทั้งหมดเลย ไม่มีแท่งแดงขายออกเลย แล้วแท่งสีแดงตรงนี้ก็ไต่ขึ้นเป็นภูเขานะครับ น่าพิจารณาครับ ยู วี ว่าจะเป็นยังไงต่อ
ยู วี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ครับ แนวต้าน สี่บาทหกสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุ สี่หกหก ได้ก็จะเป็นแนวต้านใหม่ครับ สี่บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ตัวต่อไปตัวที่สองครับ ตัวนี้ติด Cash Balance ที สาม นะครับ เอ เจ เอ
เอ เจ เอ ราคา หกสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก สอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว เอ เจ เอ ดันขึ้นไปก่อนนะ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หกสิบห้า สตางค์ครับ แล้วหล่นลงมาสะสมสะสมที่ หกสิบสอง สตางค์ แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ หกสิบสี่ สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ เจ เอ จะเห็นว่ามีแท่งขายออกแล้วค่อยเก็บซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดครับ ก็ถ้าดูภาพแบบนี้น่าจะสะสมเนี่ยไซด์เวย์ขึ้นลงไม่เกิน สอง จุดนะครับ
เอ เจ เอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับนำเข้าและจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านบาทค่ะ
ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วเขาติด Cash Balance เขาจะหลุดวันไหน
เขาจะหลุดวันที่ สาม ธันวาคมค่ะ
ตัวต่อไปครับ เอ็น อี อาร์
เอ็น อี อาร์ราคา
มีข่าวนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เอ็น อี อาร์ เขามีข่าวนะครับ
เอ็น อี อาร์ ราคา เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ วันนี้บวก สิบ สตางค์ค่ะ
เอ็น อี อาร์ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว เอ็น อี อาร์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ครับ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาก่อนที่ เจ็ดบาทหกสิบ แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ ครับ ก็ถือว่าไซด์เวย์ในกรอบนะครับ ไม่ไม่หวือหวาอะไรมากนะครับ ไปดูรายหนึ่งนาที ฝากไปหาข่าวด้วยนะครับ จะเห็นว่าถ้าแบบนี้ก็น่าจะ sideway ต่อไปนะครับ แต่ว่าเขามีข่าวก็ฝากเพื่อนไปหาข่าวนะครับ
เอ็น อี อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายแผ่นยางรมควัน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
อืม
มี Value ราย Day อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับหุ้น เจ็ด บาท แนวรับ เจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ครับ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น แปดบาทเก้า สตางค์ ตัวที่สี่ เอ็น บี ซี
เอ็น บี ซี ราคา แปดสิบหก สตางค์ วันนี้บวก เก้า สตางค์ค่ะ
วันนี้หุ้นตัวนี้มันบวกมาสองวันแล้วนะ เอ็น บี ซี นะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ไม่ใช่ยังไซด์เวย์นะครับ มาดันตัวช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าสิบหก สตางค์ แล้วหล่นครับ โดนเทขายออก หล่นลงมาต่ำสุดที่ แปดสิบ แปดสิบเท่าไหร่
สาม
แปดสิบสาม สตางค์ แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ แปดสิบหก สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ็น บี ซี อันนี้ซื้อเข้านะครับ แล้วก็ขายออก ก็น่าจะยืนระยะที่ แปดสิบหก สตางค์ให้ได้ก่อน เพราะว่าหุ้นหุ้นสตางค์แล้วบวกเก้า บวกเก้าสตางค์ถือว่าบวกเยอะนะสำหรับพอนะ
ค่ะ
ถ้ายืนระยะได้ก็น่าจะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ เอ็น บี ซี
เอ็น บี ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตรายการทีวีดิจิตอล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ถือว่าไม่เยอะครับ แนวรับ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ครับ แนวต้าน เก้าสิบหก สตางค์ ตัวต่อไป เอ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้น่าลุ้นนะ
เอ ดับเบิลยู ซี ราคา สี่บาทห้าสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นลงมาก่อนที่ สี่จุดสี่แปด นะ แล้วดันขึ้นไปที่ สี่จุดห้าสี่ ไซด์เวย์สะสมครับ สะสมไซด์เวย์เรื่อยๆในกรอบนะ แล้วก็ดันไปปิดที่ สี่จุดห้าสอง ครับ แท่งเก็บถือว่าไม่เยอะนะครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ ดับเบิลยู ซี ก็น่าจะไซด์เวย์สะสมแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าเขาเป็นหุ้นเทรนด์
เขาเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
อ่า เยอะนะ แนวรับ สี่บาทสี่สิบ สตางค์ครับ แนวต้าน สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ ตัวต่อไป ที่
ทีราคา หกสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ ก็ถือว่า sideway ในกรอบนะ แล้วหล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้าสิบเก้า สตางค์ แล้วดีดกลับขึ้นไปเลยนะ ดีดกลับขึ้นไปสูงสุดที่ หกสิบสาม สตางค์ แล้วลงมาปิดที่ หกสิบสอง สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ แต่ว่าแท่งสุดท้ายขายออกครับ ก็น่าลุ้นว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าเขาติด Cash Balance ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีสาม ด้วยนะครับ
ทีเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างโดยครอบคลุมโครงการก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ เก้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ
แต่ว่าทีมีข่าวนะ ลูกได้ดูข่าวปะ
ไม่
อ่า เดี๋ยวพ่อหาดูให้หาให้ดูว่าทีเขามีข่าวอะไรนะครับ แต่ว่าเขาจะหลุด cash balance ลูกพูดเรียง
จะหลุด Cash Balance วันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ
ครับ ตัวต่อไป U
ยู ราคา หนึ่งบาทแปดสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว U เริ่มมาดันตัวช่วงเที่ยงนะครับ เที่ยง สิบห้า นาที ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ครับแล้วหล่นลงมาที่ หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด ตีกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งบาทแปดสิบห้า ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่า ห้า แท่งสุดท้ายตรงนี้ ก็ลุ้นไปต่อนะครับ สำหรับทีว่าจะไปต่อไหม
ยู
เอ้า สำหรับ U ขอโทษครับ
ยู เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
เขาติด Cash Balance ทีหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะหลุดวันไหนลูกรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่า เราลืมหาข่าวนะครับ ฝากเพื่อนหาข่าวด้วยนะครับ
แนวรับ
แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ตัวต่อไป
บี ดับเบิลยู จี บี ดับเบิลยู จี ราคา เจ็ดสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดก็ยังไซด์เวย์นะครับ สำหรับ บี ดับเบิลยู จี แล้วก็มาดันตัวช่วงบ่ายสามโมงครึ่งครับดันขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์แล้วไม่หล่นแล้วดูแท่งเข้าเก็บครับ น่าลุ้นไหมครับ แบบนี้ก็ไปดูรายหนึ่งนาทีครับ ของ บี ดับเบิลยู จี จะเห็นว่าแท่งใหญ่สีเขียวเข้าเก็บ แท่งเล็กออกทำกำไรสีแดง หมายถึงคนติดดอยไว้นะครับ
บี
ก็น่าลุ้นนะสำหรับ บี ดับเบิลยู จี ว่าจะไปต่อไหม
บี ดับเบิลยู จี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริหารและจัดการสิ่งปฏิกูล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ เจ็ดสิบสาม สตางค์ครับ แนวต้าน แปดสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น เก้าสิบ สตางค์ครับ ตัวต่อไปปาโก้
ปาโก้ ราคา สามบาทสิบหกสตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วปาโก้ ค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทยี่สิบหก ครับ แล้วหล่นลงมาที่ สามบาทสิบ สตางค์ใช่ไหมเนี่ย แล้วตีกลับขึ้นไปปิดที่
ใช่ค่ะ
สามบาทสิบหก สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของปาโก้จะเห็นว่าแบบนี้ก็น่าจะ sideway ยืนระยะตรง สามจุดหนึ่งหก ให้ได้ก่อนนะครับ
ปาโก้เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนเครื่องปรับอากาศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาทค่ะ
เป็นเครื่องปรับอากาศในรถยนต์ด้วยนะ ตามที่พ่อเข้าใจนะ
ค่ะ
แนวรับ สามบาทห้า สตางค์ครับ แนวต้าน สามบาทยี่สิบหก สตางค์ แสดงว่าหล่นลงมาเยอะนะ ตัวต่อไปครับ เอส วี โอ เอ
เอส วี โอ เอ ราคา สองบาทสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วดันขึ้นไปเลยสูงสุดที่ สองบาทสิบหก ครับ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาที่ สองบาทสิบ สตางค์ ตีกลับขึ้นไปปิดที่ สองบาทสิบสี่ สตางค์ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอส วี โอ เอ จะเห็นว่ามีเมาเล็กๆเข้าเก็บถือว่าตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับ มีคนขายออก สองจุดเท่านั้น ก็น่าลุ้นนะว่าจะไปต่อไหมนะครับ
เอส วี โอ เอ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายคอมพิวเตอร์ ฮาร์ดแวร์ และซอฟต์แวร์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองบาทเจ็ด สตางค์ครับ แนวต้าน สองบาทสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น สองบาทสามสิบ สตางค์ครับ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือ พี เอ เอฟ
พี เอ เอฟ ราคา สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว พี เอ เอฟ หล่นลงมาก่อนนะที่ สองบาทสี่สิบเก้า ครับ แล้วดันขึ้นไปปิดขึ้นไปที่ สองบาทแปดสิบสอง ครับ ถือว่าสายนะครับสำหรับ พี เอ เอฟ แล้วโดนเทขายลงมาที่ สองบาทห้าสิบสี่ แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่ สองบาทหกสิบสอง ครับ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ พี เอ เอฟ จะเห็นว่า มีแท่งเล็กๆ ทยอยเข้าเก็บกับขายออกนะครับ แต่ว่าเริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงยี่สิบสามครับ มีแท่งทยอยเข้าเก็บ แท่งสุดท้าย สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีถือว่าค่อนข้างสูงครับ
พี เอ เอฟ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับลงทุนในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
อ่าเดี๋ยวพ่อดูบอกข่าวที หุ้นทีนะ หุ้นทีรับเงินค่าหุ้น พี พี หนึ่งพัน แปด แปดสิบ ล้าน แปดสิบจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับเนี่ยของหุ้นทีนะ แล้วก็จะมีหุ้นเข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือ
ดีปรินท์ ดีพี
D Print อ่า
ดี พี เอ ไอ เอ็น ที
ครับ
ราคา เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
อ่าแล้วก็มีหุ้นที่จะหลุด Cash Balance ที สาม ด้วยตัวหนึ่งคืออะไรครับ
ยูเลกา
อ่าทั้ง Warrant ด้วยนะครับ หลุดในวันที่เท่าไหร่
วันที่ หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ
ครับแล้วก็มันจะมีข่าวที่แจ้งให้ทราบก็คือว่ากลุ่มไลน์ของเราเราจะรับเฉพาะเราจะรับแค่สามร้อยคนนะครับตอนนี้ก็สองร้อยเก้าสิบสองคนเหลืออีกแปดคนนะครับอีกแปดสมาชิกอีกแปดคนเราก็จะปิดห้องของกลุ่มเรานะครับท่านไหนที่สนใจก็เรียนเชิญส่งข้อความมาทางช่องของอ่า YouTube เราได้เลยนะครับหุ้นซิ่งดีฤทัยครับคัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาดสิบนาทีแรกครับเรียงลำดับหุ้นตาม volume และค่า indicator ที่เกี่ยวข้องกับ volume ครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ